ไปเชียงรายครับ เชียงรายนี่ก็ ทะลักจังนะครับยาเสพติด ยาบ้าเนี่ย เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ กองอำนวยการ ของฉก.พระเจ้าตาก นะครับ ก็ได้ปะทะ ขบวนการ ขนยาบ้า ขนยาบ้าขนยาเสพติด โอ้ได้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ 400,000 กว่าเม็ดนะครับ โดย ฉก.ทัพเจ้าตาก คือ ปะทะกับชนกลุ่มน้อยนะครับที่ขนยาบ้า ยาเสพติดนี่แหละครับ 480,000 เม็ด นะครับ แล้วก็ สรุปภายในเดือนนี้นะครับ ยึดไปแล้ว โอ้โห107 ล้านเม็ดนะ เยอะเหมือนกันนะครับ โดยการประทะในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 11 แล้วครับ นะ ทางกองกำลังผาเมืองโดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก จัดกำลัง กองร้อยทหารที่ทหารม้าที่2หน่วยเฉพาะกิจเจ้าตากจำนวน1ชุด ปฏิบัติการภารกิจ เฝ้าตรวจเพื่อป้องกัน สกัดกั้น การกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน บริเวณช่องทางบ้านผาหมีหมู่ที่6ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 3-5 คน แบกเป้มาโอ้โหสัมภาระเต็มหลังแล้วครับว่างั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ได้แสดงตัวขอตรวจค้น โอ้โหแต่มันไม่ยอมอะเนาะไอ้พวกนี้มันสละชีพอยู่แล้ว ก็ทิ้งเป้ก็ชักปืนออกมาก็ยิงใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ โอ้โห 2-3 ชุดใส่เข้ามา เดชบูรณ์ว่าไม่มีใครตายใครเจ็บนะครับ จากนั้นก็ ล่าถอยไป ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ เข้าเคลียร์พื้นที่ นะครับเคลียร์พื้นที่ ว่ามีใครตายมีใครเป็นไหมอะไรไหมนะ ทีนี้ หลังจากเคลียร์พื้นที่แล้วก็ได้ตรวจพบเป้สะพายหลังนะครับจำนวน4เป้ ภายในบรรจุยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้า เป้ละ 120,000 เม็ด รวมจำนวนทั้งหมด 480,000 เม็ด ก็ได้ทำการตรวจยึดไว้ โดยพลตรีประภัส ก็ได้ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ไปร่วมทำข่าวด้วยครับ
ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่านะครับกองกำลังผาเมืองเราพยายามที่จะสกัดกั้นยาเสพติดมาตั้งแต่ต้นปีนะครับเราทำเข้มข้นมาโดยตลอดนะครับช่วงสงกรานต์เราก็ไม่ได้หยุดกัน ปรากฏว่าในช่วงสงกรานต์ไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่ค่อยเข้า ก็มาได้รับข่าวสารหลังจากสงกรานต์แล้วว่าจะมียาเข้าครับ เราก็จัดกำลังออกทำงานกันจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ครับ เวลาประมาณสัก 5 ทุ่มครับ ณ จุดตรงนี้นะครับ ก็เกิดการปะทะกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดนะครับ ประมาณ 5-7 คนนะครับ ที่กำลังลำเลียงยาเสพติดลงมา พอเราเจอเราก็ให้เขาหยุดก็ทำการตรวจค้น เขาก็ยิงใส่เรานะครับ ก็เกิดการปะทะกันนานประมาณ 5 นาทีครับ มีรอยกระสุนอยู่ตามต้นไม้ต่างๆ หลายแห่งครับ ก็ในส่วนของกลุ่มขบวนการครับ สามารถหลบหนีไปได้นะครับ ย้อนกลับไปฝั่งเมียนมา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ห่างจากแนวชายแดนประมาณ 300-400 เมตรนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ห่างไปนิดเดียวนะครับ ซึ่งการทำงานที่ได้ผลเมื่อคืนนี้นะครับ กำลังของเราหลังจากปะทะแล้วก็คุมพื้นที่ไว้นะครับ ตอนเช้าก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่ ก็พบเป้อยู่สี่เป้นะครับ เป็นเป้ยาเสพติดทั้งหมดนะครับ เป็นยาบ้านะครับ ว่าเมื่อมาตรวจนับกันแล้วก็ประมาณเป้ละ 120,000 เม็ดครับ รวมทั้งหมดก็ 480,000 เม็ดครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งครับ